รื่องของเชื้อราที่ติดระหว่างคนและแมวนะแมวติดคนคนติดแมวได้นะครับ สาเหตุติดมาจาก สัตว์พวกนกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนกพิราบนกกระจอกนกเอี้ยงนะครับ พวกนี้นกหงส์หยกอะไรนะครับที่บินหากินทำตามธรรมชาตินะครับเขาจะมีเชื้อคริปโตคอคโคซิสอยู่บางฝูงนะครับ ไม่ได้บอกว่าเป็นทุกฝูงนะครับ แต่ว่า ถ้าส่วนใหญ่นกพิราบเนี่ยเขามีปริมาณเยอะๆเนี่ยเขาจะมีความแออัดนะครับ แล้วก็ การติดต่อของพวกคริปโตคอคโคซิสเนี่ย ติดต่อทางการหายใจนะครับ จะติดต่อไปหาน้องแมวได้นะครับ ต้องรักษาอาการเช่น มีอาการทางปอด แล้วก็มีอาการทางสมอง บางทีมีผลต่อสายตาของน้องหมาน้องแมวที่เป็นโรคนี้เนาะ ครับโรคคริปโตคอคโคซิสเนี่ย จริงๆ ถ้าสังเกตชัดๆ ก็คือมีอาการน้ำมูกไหลมี รูปหน้าผิดปกติไปนะครับนะครับ เป็นเชื้อรา ที่เข้าสมองได้ทำให้น้องเนี่ย มีอาการทางประสาทได้นะครับ รวมถึงคนด้วยนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะติดได้โดยเฉพาะคนที่เลี้ยงแมวใกล้ๆกับบริเวณที่เลี้ยงนกพิราบหนาแน่นนะครับ โดยเฉพาะในกรุงเทพนี่ผมเห็นเยอะเลยนะครับ นกพิราบเยอะมากนะครับ แต่ตอนนี้ตามต่างจังหวัดก็เยอะนะครับ ก็จะมีนกมีที่อยู่ของนกพิราบนะ บางทีถ้าเลี้ยงแมวใกล้ๆ หรือว่ามีน้องแมวเราไปเที่ยว พาโรคอาจจะมาติดเราก็ได้นะครับ ของการป้องกันนะครับ เราก็การดูแลน้องแมวนะครับ ไม่ให้ไปเที่ยว แล้วก็สัมผัสกับแมวที่เป็นโรคหรือว่า สัมผัสกับนกพิราบเนาะ บางทีก็มูลนกนะครับ มูลนกพิราบต้องหมั่นทำความสะอาดนะครับ อย่าให้เกาะ ตามหน้าต่างตามอะไรนะครับ ก็จะเวลาแห้งก็จะเป็นเชื้อราที่ปลิวเข้ามาในจมูกของน้องหมาน้องแมวรวมถึงคนได้นะครับ เวลาน้องหมาน้องแมวที่เลี้ยงจรจัดจริงๆเนี่ยก็อย่าอย่าไปหอมหรือว่าไปใกล้ชิด การสูดดมมากนะครับ อ่าก็มีโอกาสที่คนจะติดได้นะครับ การรักษาก็นานมากนะครับ ประมาณเป็นปีเลยเนาะในโรคคริปโตคอคโคซิสนะครับ แต่ถ้าเป็นขี้กากนะขี้กากคือเชื้อราที่เป็นวงๆนะครับ เป็น ringworm นะครับ ก็จะคล้ายๆแบบเป็นแผลวงๆนะครับ ถ้าหายเป็นสะเก็ดตกสะเก็ดแล้วไม่ใช่ว่าหายนะครับ คือไม่เหมือนกับแผลทั่วไปนะ คือต้องทานยาหรือว่าทายาอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับ ถึงจะหายขาดนะไม่งั้นกลับมาเป็นอีกนะครับ เพราะเชื้อจริงๆนี่เขาฝังรากลึกเข้าไปในใต้ผิวหนังเนาะ